สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวก5มาแล้วครับ ตอนนี้ครับแหมใครๆก็ต้องพูดถึงกีฬานี่ก็ต้องเป็นเรื่องของอะไรฮะฟุตบอลโลกอันนี้ก็ World Cup มีแต่ World Cup ไม่มี World ค่าหรือไงไม่รู้มีแต่ผู้ชาย <laughs> แต่วันนี้ครับขออนุญาตพูดถึงกีฬาอันหนึงครับที่บอกได้เลยว่าบริหารกล้ามเนื้อหัวใจได้ดีเป็นอันดับหนึ่งเลยครับแม่ดีกว่าฟุตบอลอีกเหรอว่ายน้ำนั่นเองแม่มันดีด้วยนะครับเพราะช่วยให้เราสามารถรอดชีวิตได้กรณีที่ตกน้ำแต่บอกได้เลยครับว่าการว่ายน้ำแบบชายคนนี้เสี่ยงตายมากกว่าเสี่ยงเป็นครับ ที่เห็นอยู่นี่นักกีฬาว่ายน้ำของเราแน่นอนครับ ปรากฏว่าไม่ใช่จ้ะ คนนี้เป็นเพื่อน นี่ตอนนี้สวมกล้อง GoPro บนหมวกกันน็อกก่อนที่จะให้เพื่อน เพื่อที่จะอ้าวทำอะไรเนี่ย นี่พี่เขาอุตส่าห์ติดรั้วเหล็กเนี่ยเพื่อไม่ให้พี่ปีนครับเขากลัวพี่จะตกลงไปแล้วไปเจอตอเจออะไรเข้านะครับ แต่พี่ก็ไม่เชื่อนะครับพี่ก็ยังโดดลงไปนะครับ
ยืนกันเพียบเลยครับ
แต่บอกได้เลยครับงานนี้ <laughs> เจอดีแน่นอนอ้าวหนึ่งสองสามโอ้ย
อ้าว หัวทิ่มไปเป็นสูหรือเปล่าแผนแตกครับเยอรมันยังได้อยู่มง โอ้โห
ลงเพื่อน
ไม่ได้อะไรเลยครับ
นิดนึงเพื่อนตะโกนใหญ่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโวยเวกโวยวายชี้บงชี้เบอะไรก้มลงไปดูอะไรชี้อะไรกันบนบกไม่มีไปดูใต้น้ำสิอุจ้าฉลามฉลามตัวอย่างใหญ่เลยโอ้ยตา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 ยนั่นฉลามหรือปลาวาฬเนี่ยโอ้ย ไปไม่เป็นเลยครับเนี่ยว่ายเข้าฝั่งอย่างด่วนเลย เป็นยังไงล่ะครับบาปกรรมมนุษย์เรากินซูชิไว้เยอะรอบนี้ฉลามเอาคืนแน่นอนโอ้โหว่ายจ้ำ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  เกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยว่ายเร็วขนาดนี้มาก่อนมันกลับมาอีกแล้วโดดแม่มันเลี้ยวกลับแม่เอาไงดีจะกินหัวหรือกินหางก่อนดีนะฉลามตัวนี้นึกในใจเอาละสิพี่ครับพี่เลิกมองแล้วพี่จ้ำนะครับซอยป๊อปป๊อปป๊อปไม่ต้องมองวิวแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเอาละ นี่เราอยู่ในท้องฉลามแล้วใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ยังรอดอยู่โอ้ยช่วงหลักเลยอีกนิดเดียวเห็นหินแล้วเอ้ยถ้ามัน ยังถือว่าโชคเข้าข้างอยู่ถ้าเป็นหนังผีนี่ฉลามมันต้องตามขึ้นมาบนบกด้วยนะครับเนี่ยเวอร์ไปหันไปมองแล้วเป็นไงครับถอดกล้องออกมาแล้วก็มองหน้าตัวเอง ผมรอดชีวิตมาได้ยังไงครับเนี่ย จริงๆอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเกิดพี่คนนี้เขาโดนเขมือบเข้าไปจริงๆเนี่ยไอ้กล้องที่ติดอยู่ที่หัวเนี่ยมันจะเห็นอะไรในท้องฉลามบ้างโอ้น่าจะเป็นสารคดีสัตว์โลกไปเหมือนกันนะครับเนี่ยและทั้งหมดนี่คือโคตรข่าวขำบวก5ลาไปก่อนสวัสดีครับ